คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการสร้างคำถามครับ ไปที่งานชั้นเรียนนะครับ แล้วก็สร้างคำถามตรงนี้นะครับ กิจกรรมคำถามนั้นมีไว้เพื่ออะไรครับ มีไว้เพื่อสำหรับให้อาจารย์ได้ออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอน โดยการ ตั้งกระทู้ถามนักเรียน ให้อ่านศึกษาจากใบงาน ให้ชมคลิปวิดีโอ ให้ชมสไลด์ PowerPoint แล้วก็ให้นักเรียนเข้ามาตอบคำถามนะครับ แล้ว ในกิจกรรมนี้ก็ให้คะแนนกลับไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การตอบคำถามนั้นมี 2 แบบนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับคำตอบแบบสั้นนะครับ หมายความว่า ในการตอบแบบสั้นนี้ให้นักเรียนเข้ามาพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ เพื่อตอบเพื่อสรุปจากสิ่งที่เขาได้อ่านได้เรียนได้รู้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ นักเรียนสรุปนะครับ องค์ความรู้สมมตินะครับ ที่ได้จาก คลิป วิดี โอ นะครับท่านก็ไปเพิ่มนะครับคลิปวิดีโอตรงนี้นะครับ ตามที่ต้องการเช่น อัลกอ ริทึมนะครับ สมมติ เอาเรื่องนี้นะครับ อัลกอริทึมคืออะไรเอาละกันนะครับ อันนี้นะครับ เพิ่มปั๊บ นี่คือคลิปวิดีโอที่จะให้นักเรียนดูนะครับ ให้ชมแล้วก็ให้เขา สรุปนะครับให้เรานะครับ ตรงนี้นะครับคำแนะนำตรงนี้นะครับ ไม่บังคับนะครับ เช่น เขียนอธิบายเพิ่มก็ได้ครับ คำชี้แจงสมมตินะครับ แล้วแต่ท่านนะฮะตรงนี้จะทำยังไงก็ได้นะครับ ลงใน ช่อง แสดงความคิด เห็น สมมติแบบนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ หรือถ้าท่านต้องการจะเพิ่มสิ่งอื่นใดก็เช่น ลิงก์หรือไฟล์ที่เป็น PDF อะไรนี้ก็ได้นะครับ หรือจะสร้างใหม่เลยก็ได้ครับ สร้าง Google Doc Google Slide Google Sheet Form อะไรแบบนี้ให้เด็กได้เลยครับ แล้วแต่ท่านจะออกแบบนะครับ คราวนี้มาดูทางด้านขวาครับ ตรงนี้นะครับสำหรับใครนะครับ เราก็เลือกห้องเรียนที่เราจะให้เด็กทำกิจกรรม เหมือนเดิมครับ ถ้าเรามี 5 ห้องเราก็เลือกนะครับ ตามห้องที่ต้องการจะสั่งกิจกรรมนะครับ อันนี้เอาห้องเดียวก่อนนะครับ นักเรียนเอาทั้งหมดเลยไหมนะครับ ให้เลือกกี่คนนะครับ คะแนนนะครับ แล้วแต่ท่านจะตั้งเลยครับว่าชิ้นนี้ผมให้ 10 คะแนนก็แล้วกันนะครับ กำหนดเวลาในการทำงานเหมือนเดิมครับ จะให้ทำภายในวันไหนนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะให้เป็น 1 อาทิตย์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ 1 สัปดาห์ในการทำนะครับ ตรงนี้แล้วแต่ท่านนะครับ หัวข้อครับเหมือนเดิมครับ อันนี้อาจจะอยู่ในหัวข้อที่1นะครับ หรือหัวข้อที่ 2 ก็ได้ครับสมมติหัวข้อที่ 2 ก็แล้วกันนะครับ นักเรียนตอบกับ เพื่อนได้นะครับ ก็คือการโต้ตอบนะครับกับเพื่อนๆนะครับ นักเรียนสามารถแก้ไขคำตอบได้ไหมนะครับ อันนี้ไม่แนะนำให้ติ๊กนะครับเผื่อนักเรียนจะเข้ามาแก้นะครับ เสร็จแล้วก็ สามารถที่จะ ตั้งกระทู้ถามเด็กได้เลยครับ ก็คือมีถามหรือจะกำหนดเวลาไว้ล่วงหน้า หรือว่าจะเป็นฉบับร่างก็ได้นะครับ หรือว่ายกเลิกฉบับร่างก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมเอาเป็นถามไว้ก่อนละกันนะครับ ในกรณีนี้คือ ท่านสามารถที่ตั้งค่าเป็นรายสัปดาห์นะครับทำไว้ล่วงหน้าครับ อาทิตย์ที่ 1 อาทิตย์ที่ 2 อาทิตย์ที่ 3 อาทิตย์ที่ 4 อะไรเงี้ยครับ แล้วแต่นะครับ ถ้าขี้เกียจทำหลายครั้งนะครับ ถามไว้ก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ นี่คือคำถามที่1นะครับ มันก็จะมาโผล่ที่ ชุดที่ 2 ของเรานะครับ คลิกเข้าไปปั๊บ ก็จะพบว่านักเรียนยังไม่ได้ทำนะครับ มี 1 ท่านที่ได้รับมอบหมายในการทำนะครับ ถ้านักเรียนทำแล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้เป็น1นะครับ ดูข้อคำถามนะครับ ตรงนี้ก็ได้นี่ครับ ถ้านักเรียนตอบมาแล้วนะครับ มันก็จะ ทำการตอบนะครับผมลองไปเปิด ของนักเรียนนะครับ สมมติอันนี้เป็นของนักเรียนครับ พอนักเรียนเข้ามาปั๊บเขาก็จะเห็นว่าเขามี การบ้านนะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมฮะเขาก็มีการแจ้งเตือนตรงนี้ครับว่าให้ดูคลิปอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็เข้าไปดูนะครับ นี่นะครับ ปั๊บก็จะมีคำชี้แจงตามที่เราได้ตั้งไว้นะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็สามารถที่จะดูคลิปวิดีโอที่เราส่งลิงก์มาให้นะครับ แบบนี้เลยนี่นะครับ นี่ สะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับ ถ้าสมมติว่าเขาชมเสร็จแล้วนะครับ เขาก็สามารถที่จะ มาตอบนะครับ ตรงนี้นะครับ type your answer นะครับ ตรงนี้ ผมก็ตอบเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ผมก็ turn in นะครับ นักเรียนก็จะ turn in submit ครับ เรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็จะส่งมาให้ครูครับ เดี๋ยวค่าคะแนนของครูก็จะขึ้นมานิดนึงนะครับ นี่ครับคะแนนของครูมาแล้วนะครับ เมื่อนักเรียนส่งนะครับ คราวนี้ครูก็ไปให้คะแนนนะครับ สมมติผมให้10ไปแล้วกัน เสร็จแล้วก็ส่งคืนตรงนี้ครับ ปั๊บนะครับ จะมีข้อแสดงความคิดเห็นไหม ถ้าไม่มีก็ส่งคืนได้เลยนะครับ ของนักเรียนจะเป็นยังไงฮะ ของนักเรียนก็จะมีการแจ้งเตือนว่าได้เกรดกลับมาแล้วนะครับ ดูซิว่าได้เท่าไหร่ นักเรียนก็จะลันลาครับ เพราะว่า ได้10คะแนนนะครับ รอสักครู่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับนักเรียนได้10คะแนนเขาก็จะเห็นเลยนะครับ ว่าเขาได้10คะแนน ครับก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการตั้งคำถามแบบ เติมคำนะครับ ต่อไปอีกอันนึงครับเป็นการตั้งคำถามแบบกขคงนะครับ หรือปรนัยนะครับ ก็เหมือนเดิมฮะ เลือกตรงนี้นะครับปรนัย คำถามก็แล้วแต่ท่านจะถามเลยครับ ของผมก็จะเป็นง่ายๆแล้วกันนะครับ นะครับ อันนี้ก็อธิบายไปครับ ให้นักเรียน อะไรก็ว่าไปนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็มีตัวเลือกตรงนี้ครับ เราก็เป็น1เพิ่มเข้าไปครับ2 3 4สมมติมี4ตัวเลือกเห็นไหมฮะ เราก็เพิ่มไปได้เรื่อยๆครับ แต่ตรงนี้ผมไม่เห็นการเฉลยนะฮะก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปเฉลยตรงนู้นนะครับ เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็ตั้งค่าห้องนะครับ ตั้งค่าผู้เรียน ตรงนี้จะให้กี่คะแนน ตรงนี้ก็ให้10คะแนนครับ10คะแนน สมมตินะฮะ ครบกำหนดเมื่อไหร่ครับ ก็1สัปดาห์ก็ได้ หรือว่า1วันก็ได้แล้วแต่นะครับ หัวข้อผมให้เป็นข้อที่2เหมือนเดิมครับ เรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเพิ่มนะครับ โจทย์ให้นักเรียนได้คิดก็ได้ครับเช่นโจทย์คณิตศาสตร์ โจทย์เคมี ภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้ครับ ให้เขาคิดนะครับ แล้วก็ให้เวลาเขานะครับ ตรงนี้ได้เลยครับ แล้วเราก็เหมือนเดิมครับ ถามนะครับ นี่ครับเรียบร้อย พอถามเสร็จครับก็เหมือนเดิมฮะ ของนักเรียนมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ ของนักเรียนก็จะมาตรงนี้เห็นไหมฮะนี่นะครับ เรียบร้อยนะครับปั๊บ นักเรียนก็เปิดดูครับ แล้วก็ตอบนะครับ เช่นตอบข้อนี้นะครับตอบ2นะครับ ผมก็ turn in นะครับ turn in เหมือนเดิม เรียบร้อย ครับ กลับมาดูของครูฮะทีนี้ก็ของครูก็จะเห็นนะครับว่าเด็ก ได้ตอบกลับมาแล้วเห็นไหมฮะ ตอบมา1คนคือข้อนี้นะครับลองเข้าไปดูซิ นะครับ เห็นไหมฮะถ้าเด็กคนไหนตอบข้อ2นะครับ ก็เรียงได้เลยครับว่ามีใครตอบข้อ2เราก็ให้คะแนนเฉพาะคนที่ตอบข้อ2ได้10คะแนน เห็นไหมฮะ นี่ฮะคนนี้ก็ได้ข้อ2ถ้ามีคนที่ตอบข้อ1มันก็จะขึ้นข้อ1คนไหนที่ตอบข้อ3ก็จะขึ้นข้อ3ฮะเราก็เลือกข้อ2คนไหนที่ตอบข้อ2ทั้งหมดก็ ติ๊กให้คะแนนเด็กคนนั้นไปนะครับ10คะแนน โอเคนะครับสำหรับการตั้งคำถามในคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะครับให้ท่านไปลองฝึกดูนะครับถ้ามีข้อสงสัยก็ตั้งกระทู้ถามมาได้ในช่องแสดงความคิดเห็นครับลองฝึกทำดูครับไม่ยากครับ